เลยมีของขวัญจะให้ค่ะ
ครับ
ตามที่เราซ้อมกันไว้ทำให้ดีที่สุดเริ่มตั้งกล้องยังตั้งกล้องนะ
อะไรกันครับเนี่ย
เออเออเอออยากอยากไปใกล้กว่านี้อีกนิดนึงไหม นิดนึงนิดนึงเอามาเร็ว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 มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้
สวัสดีครับ ครับผม
มีมีมีอะไรมีอะไรมีอะไร
อ๋อสวัสดีครับ
ว่า เอ
เปิ้นฮักตั๋วเน้อ เป็นกำลังใจฮื้อเน้อเจ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอเคอะมา ได้
ใจให้เหมือนกัน
โอเคน่ารักมากเลยนะคะอะตอนนี้นะคะให้ดาราของเราทั้งสามคนเนี่ยได้แนะนำตัวแล้วก็พูดคุยนะคะกับแฟนๆนิดนึงจะได้บอกเราว่าเรื่องนี้เนี่ยเรารับบทเป็นใครนะคะขอบคุณมากนะคะเริ่มต้นจากโอมก่อนเลย
ครับสวัสดีครับผม Ohm-Thitiwat รับบทเป็นผาเมืองจากละครภูตรัตติกาลครับ
ว้าวอ่ะต่อไป
สวัสดีเจ้า เทียนอัชลีค่ะ รับบทเป็นเจ้าภาสินีในเรื่องภูตรัตติกาลค่ะ
ว้าว
สวัสดีครับผมจอร์จ ฐปนัทนะครับรับบทเป็นพ่อเลี้ยงติ๋งครับ
โอเคนี่คือสามนักแสดงของเรานะคะตอนนี้บุกตลาดกันเลยดีกว่าไปทางนี้เลยค่ะมา
อ่าไป
ไป กันค่ะลุยเป็นยังไงคะนะคะกับละครภูตรัตติกาลค่ะเรื่องราวความรักกับคนกับผีดิบเนาะคือชาติก่อนเขารักกันยังไงชาตินี้คุณก็รักกันอย่างนี้นะ เฮ้ยออกมาถ่าย ถ่ายถ่ายออกมาถ่ายเลยนะออกมาถ่ายเลย เปิดกล้องรอไว้เลยจ้า ตามกล้องดีกว่าค่ะ โอเคอ่ะถ่ายรูปหน่อยอ่ะคุณจอร์จถ่ายรูปกับน้องแป๊บนึงนะคะ มาเลย สวัสดีค่ะละครช่องแปดด้วยนะคะภูตรัตติกาลค่ะออกอากาศนะคะทางช่องทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะสองทุ่มยี่สิบนะคะออกมาถ่ายรูปกับนางเอกของเราได้เลยนะพี่ มาแม่ถ่ายคลิปวิดีโอได้เลย นอกจากน้องเทียนที่เป็นนางเอกของเราแล้วนะคะก็ยังมีน้องโอมพระเอกอีกคนนึงรวมไปถึงตัวนายนะคะแต่แบบเป็นตัวที่
มากเลยนะพระเอกเหรอ ผม ป้าผมเนี่ยพระเอก หล่อไหม เออขอกินสักพวงสิ อ๋อ สี่เปล่า
มาไหม หมดแล้วค่ะคุณจอย
ยี่สิบเจ็ดนะครับช่องแปดเลขยี่สิบเจ็ด ถ้าจะถ่ายรูปกับตรงนี้หน่อยไหม
ถ่ายรูปกันดี
ถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่า
พี่ว่าตรงนี้หน่อยเลยค่ะด้านนี้ โอ้ยน่ารักจังเลย
น่ารักมากมายเลยนะครับขอบคุณครับต่อนะฮะ เร่งนิดนึงเร่งนิดนึงไปลูกไป
มาเลยคนที่เขาอยากเข้ามาถ่ายรูปนะคะมาถ่ายรูปให้เขาได้เลยนะอันนี้คือนักแสดงของเรา
อ่าลูกอ่าเอาพัดไปนะพัดไปนะ จับมือหน่อยฮะ
ถ่ายรูปมาพี่ถ่ายพี่ถ่ายให้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเลยสบายสบายมาเลยมาเลยค่ะโอเคถ่ายรูปกับพี่เทียนหน่อย อันนี้ถ่าย story ใช่ไหมงั้นเราถ่ายเป็นวิดีโอดีไหมโอเคอ่ะเป็นวิดีโอนะเป็น teaser อ่ะหนึ่งสองสามนี่ น้องมาถ่ายรูปกับนางเอกของเราค่ะพี่เทียนนะคะ โอเค ไป อย่าลืมกดแชร์ให้หน่อย อ่ะน้องเทียนมาเราเข้าสู่โหมดภาษาเหนือกันนะเจ้า
เข้าสู่โหมดอู้ภาษาเหนือกันนะเจ้า
เจ้านี่อยากจะพูดเหนือโดยเจ้า
เพราะว่า เพราะว่าละครเรื่องนี้นะคะ จะมีนอกจากจะมีสี่จีผีดิบมาเอฟเฟกต์ให้ดูแล้วนะคะ ก็ยังมีกำเหนือม่วนๆให้ฟังกันเลยเจ้า
อ๋อแต่ได้แต่ว่า
เหนือเจ้ากับดูละครเรื่องนี้ได้
โอ้
เพราะว่านักแสดงทุกคนเนี่ยอู้เหนือม่วนกันทุกคนเลยเจ้า
โอ้ขนาดนี้เขาพูดกับ
โอเค
เทียนบอกง่ายมากเลยพี่ขอหนูยาว
อ่า
โอเคค่ะ ถ้าใครอยากถ่ายรูปนะคะมาฝั่งด้านนี้มาฝั่งตรงข้ามเลยจ้า
ครับ
โอเคมา ขบวนทูบเรามาตั้งขบวนกันดีกว่า
มาเร็วเร็วเร็วฝนที่ตกแล้วเอาลูกอ่ะ ขอบคุณครับพี่
ค่ะ ตั้งป้ายหลังตรงนี้ได้เลย โอเค แฟนคลับอยู่มุมนี้มาดูได้ใช่ไหมคะ
ครับบอกเจ๋งมากๆ
มามา มองกำลังมองอยู่กำลังอึ้งในความสวย โอเค อ่ะ วันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่ให้การต้อนรับช่องแปดเป็นอย่างดี โดยเฉพาะละครของเรา อ่ะ มีเสื้อแจกด้วย อันนี้ อ่ะ คุณกรณ์โชว์เสื้อหน่อยโชว์เสื้อหน่อย
อ่ะมีเสื้อแจกด้วยนะครับ
จริงๆอ่ะ เรารู้แล้วนะว่าเราอยากจะแจกใคร คนที่มีป้ายช่องแปดอ่ะ
เอาเหรอมีคนที่มีป้ายช่องแปดด้วยเหรอ
เมื่อกี้ไงเราถ่ายรูปอยู่ ไวนิลไง
อ๋
ไวนิลละค รู้ตัวใช่ไหมหัวเราะคิกคักคิกคักอ่ะมารับของรางวัลหน่อยแล้วมาแล้วมาแล้วมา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 เอ
โอ้ เอามารับของรางวัลนะคุณพี่มาอ่า
ออ่ะให้ยืนตรงนี้เลยนะคะจะได้หันหน้าออกทางนี้ด้วย
ครับ
เอากล้องมาเดี๋ยวหนูจะถ่ายรูปให้พี่ โอเค ย่อก่อน มองไปกล้องผู้ชายด้านบนนะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ระวังหัวแตกนะ
พี่เหมือนกันพี่กำลังง่วงหนูฟาดนี่แหละพี่จะได้ตื่นอ่ะหยอกโอเคอันหนึ่งสองสาม โอเคได้เลยเรียบร้อยค่ะขออีกด้านหนึ่งใครๆก็ดูช่องแปดกดไปเลยหมายเลขยี่สิบเจ็ดจ้าโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับยินดีมากๆเลยครับ
ขอบคุณมากนะคะฝากช่องแปดด้วยให้เหล่านักแสดงของเรานะคะได้ฝากผลงานละครเรื่องนี้กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับ ตัวแทนเลยดีกว่าโอมจัดไปน้อง
ครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมฝากติดตามละครเรื่องภูตรัตติกาลด้วยนะครับออกอากาศทางช่องแปดทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสครับเวลาสองทุ่มยี่สิบนะครับผมกดเลขยี่สิบเจ็ดนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่มาให้กำลังใจพวกเรานะครับผมตากแดดตากฝนโอ้โหตอนนี้ก็เฉอะแฉะกันมากอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะคะกับขนมปังกรอบตาโฮมมี่ค่ะใหม่ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่มซึมเร็วล้างเร็วเปลี่ยนผมเสียให้เป็นผมนุ่มในสามสิบวิฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์ไฮคูลฟิล์มคนไทยบริสุทธิ์ใจไม่โกงราคาโตโยต้าไฮลักซ์รีโวใหม่พลังแกร่งเหนือนิยามและขอขอบคุณค่ะ My By Cat ซิมมือถือเน็ตแรงครอบคลุมทั่วไทยเดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกตลาดหนึ่งนะคะ
ถ่ายรูปได้นะครับ แต่ให้อาหารไม่ได้นะครับ
ถ่ายรูปพี่นิวเหรอ พี่นิวมีนะคะหน่อย เอฟ ซี ค่ะพี่นิว ของสูงเป็นเหตุอ่ะ พี่จอร์ด พี่จอร์ด
ราวความรักระหว่างคนกับผีดิบออกอากาศวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะสองทุ่มยี่สิบนะคะ เดี๋ยวตลาดต่อไปนะคะไปเจอกันที่ตลาดบายพาส ตลาดบายพาสทุ่งรวงนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นสำหรับใครที่อยากถ่ายรูปเนาะถ่ายถ่ายรูปยังไม่จุใจเดี๋ยวถ่ายรูปได้เลยนะคะเตรียมตัวเลยนะคะ อนุญาตรบกวนพ่อค้าแม่ค้าหน่อยนะคะถ้าหากยืนขวางหน้าร้านหรือว่าทำการจราจรติดขัดขอโทษด้วยนะคะแล้วแต่หวังว่าความสุขแล้วก็รอยยิ้มเนาะ ตอนนี้นะคะตัวแทนของเราเนี่ยกำลังถ่ายรูปให้กับแฟนคลับค่ะแล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวสระบุรีกันอย่างเต็มที่เลย
โอ้
เดินง่ายไหมเดินง่ายไหม
เดินยากเหมือนกันฮะ
เจอกันนะ จ้าเจอกัน ไปค่ะ